này ta lốc lốc quẹo ôi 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 giùm mà bà nhé bác cả lốc ta bác cả bác ta ở đây ok bà nạp quả mấy lốc ta mà đứa mà kia thì đòn thì mấy ta ở giờ tháo ôi ok bà này ta lốc lốc quẹo nó bác cả lô quẹt ta lô một nít thóc thóc rồi nít thóc rồi nít ơ ta cái gì ta ta phun

ल ली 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 ओ ने देख क्वा न क्वा मिथी क्वा मिथी वे वे क्वा मिथी ना क्वा मिथी ना ओ दा नो ओ दा नो ओ ओ ली ओ ली यु ल में ना रा यु में ना रा का नो ओ ली ओ ली ओ ल ओ ली

โอ้เรื่อแล้วท่ากนเอู้โอ้เปล่าว่่านกาเลเรื่อลนะโอ้ยว่าว่าแม่ท่านว่าพ่บแม่ท่าน่านพม่ที่ทสยนมอร์ะอะทนลเจรกกลัวได้โอ้ย ยาอยาทอทออล้วที่แบบผมว่าทอที่น้องรอนะทอหลอกพอลเจยเจรามาลาคุยดเนาะคุยรามาเจยเนรูเนาะรนาอดอดทอดทอดทอดดอดดทอดดทออดทอดทอ่ทอทออนออท่อออดท เลืพลานมาเลชิตอนชิกตอย่กทอยเยอืมมอกพลามกแ้เนี่ยเอกทพเอเนี่ยมนก้กชีาลูกลชีตรมาทัพพัลล่มอเอตัวเล็กๆก็อยู่ข้างโบตัวใก็อยู่ขล่า ร่อนได้ก็ดีใจเลยโอ้เออเอ้โอนี่อดลงานงานงานงาเนาะถอลีนอสถลี้าพี่เนาะถอลีเ้ยอลหได้กี่สาเลยอ้รนด้วยรนอรนด้วยอ้ โอ้แดนเมมเบอร์ออลโลยโอ้แดนเวลวาเวลวาตักซึตักแควออลโลอดพลาดูยเนาะนี่เราอูมอร์ก็ตับลูตักโบบามูบัวดอบาบานอูต้ามูบัวดติ๊ดทอซิเนาะบลอราเวถลกถนลอวาลอแกรอเลยันเนลออูมอร์ก็โคแลงโคฉะโคติตักเจอลอดายเนาะ ဟုတ်ချိုခလက်ကောဒီကောပါ